ต้มขาไก่หรือเท้าไก่ สามสิบ นาทีนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปิดเตา สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้เราต้มตีนไก่อยู่นะคะทุกคน วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำตีนไก่ซอสเกาหลีนะคะทุกคน มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขิงนะคะ กระเทียม ต้นหอม หอมหัวขาวหรือว่าหอมใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอสโคชูจัง ซีอิ๊วขาว น้ำตาล พริกเกาหลีนะคะ พริกป่นเกาหลี น้ำมันงา แต่เรามาเริ่มทำซอสกันเลยนะ กบก็จะใช้โคชูจังก่อน ใส่ลงไปในถ้วย กบจะทำซอสก่อนนะทุกคน ใส่โคชูจัง แล้วก็พริกป่นเกาหลีนะคะทุกคนใส่ไปสองช้อน ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา ใส่น้ำตาลกบชอบมันหวานหน่อยนะทุกคน หวานเผ็ด ใส่น้ำผึ้งลงไปหน่อยนึง โอเค กบก็จะผสม ทีนี้มันหนืดใช่ไหม กบจะขอเติมน้ำสุกลงไปสักหน่อยหนึ่ง ให้มันมีน้ำทุกคน โอ้ผสมให้เข้ากัน ช่วงนี้อิน อินกับหนังเกาหลีและทุกคน ซีรีส์เกาหลี <laughs> จะช่วงไหนอินกับซีรีส์เกาหลีก็จะ <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> อ่ะชิมทีนี้ เผ็ดละ ใส่ซีอิ๊วขาว จริงๆเขาใส่ โอ้ตกกระจายโอ้ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อย จริงๆเขาใช้ซอสอ่า อะไรนะที่รักโคชูจังเหรอ ไม่ใช่โคชูจังซอสอะไร บางครั้งสามีกบเขาจำได้แต่มีคอมแมนนะคะทุกคนแต่นางไม่มีนางจะเป็นคน ใช้เวลาในการคิดนานสักหน่อยหนึ่ง เออ ที่คอมเมนต์ก็ซอส ซอสอันนี้แหละ ใส่ ขิงลงไป คิโคแมนก็ซอสซีอิ๊วขาวของของเรานี่แหละนะทุกคน โอเค คลุกขิงกับกระเทียมลงไปนะทุกคน คลุกให้เข้ากันดี นี่ค่ะทุกคนจ๋า ไก่ของเรา กบชอบซอสเยอะๆกบก็เลย ทำซอสเยอะแล้วก็เทลงไปเลยทุกคน คลุกเลยค่ะเท้าของกบอะเจอเท้าไก่มันเพิ่งร้อนๆ อืมกบชอบเลย แบบ อืมแค่ได้กลิ่นโคชูจังก็สุดยอดเลยที่รัก
อ๋อคุณชูจังบอก
ใช่ คลุกให้เข้ากันดีเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า โอเค เราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยจ๋ากบเปิดเตาแล้วนะใส่น้ำมันสักนิดนึงทุกคนนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวค่ะ ใส่หอมลงไป ผัดเลยค่ะทุกคน ส่วนมากที่กบ ทำเป็นก็จำมาจาก YouTube นะคะทุกคน แล้วก็ลองทำ แล้วชอบก็ทำซ้ำๆ <laughs> มันคือ เป็น ไม่รู้สิอาหารเกาหลีเป็นไม่รู้สิทุกคนแต่กบชอบอ่ะ ก็ไม่รู้ทำไมนะ <laughs> ผัดให้ หอมขาว สุกนะทุกคนให้ใสๆอ่ะ โอเคพอได้ที่แล้วเราก็เอา อันนี้ลงไปผัดเลยค่ะทุกคน หืมเสียดายซอสจังเลยอ่ะ เขี่ยให้หมดนะทุกคนผมเสียดายซอส มากเสียดาย จะเขี่ยให้หมด อืมที่รักเอ้ย น่ากินสุดๆ น่ากินมากทุกคน กบก็จะเอาโอ้ น้ำ ที่มันอยู่ในถ้วยของกบเนี่ย ใส่ลงไปหน่อย เสียดายซอสไม่ใช่ทุกคนเสียดายซอส โอเคกบจะไม่ให้เขาแห้งนะกบก็จะโรยด้วยเนี่ยค่ะต้นหอม ทุกคน น่ากินมาก มันน่ากินสุดๆโรยงา นี่ทุกคน ตีนไก่ซอสเกาหลีของกบก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนจ๋า น่ากินสุดๆซูมใกล้ๆหน่อย นี่เป็นไง เป็นไงคะ เป็นไงคะทุกคนมันน่ากินมากนะคะทุกคน ซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ นี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตีนไก่ <laughs> ตีนไก่ซอสเกาหลีของกบก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะมาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันกับกบค่ะได้น้ำเก๊กฮวยมีฟองเย็นๆนี่เข้ากันเลยนะคะทุกคนโอเคนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายคุณน้ำหน้าบ๊ายบายไหมคะ mini heart ค่ะ บ๊ายบายค่ะมองไม่เห็นค่ะ อุ้ยเกือบแล้วโอเคบ๊ายบายค่ะ